สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ ViP Cefiro มาแล้วครับคันนี้รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับนานๆจะมีมานานๆจะได้เจอนะครับสภาพสวยเกรด A Premium สภาพสวย1ในพันนะครับคันนี้แทบจะเป็นป้ายแดงเลยก็ได้นะครับดูแลดีสุดๆนะครับเครื่องยนต์เกียร์เปลี่ยนเจแปนลงให้ใหม่เรียบร้อยใช้ได้ยาวภายในสวยแล้วก็ช่วงล่างเก็บใหม่ทั้งคันนะครับสี ภายนอกเต็มร้อยนะครับขัดเคลือบแก้วให้เรียบร้อยสภาพเรียกว่าดูแลดีมากๆครับปี 2003 2.0 auto น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สภายในสวยสภาพกริบเลยครับสภาพนี้คนขายแจ้งมาว่า เพิ่งจะได้เจอนะครับทำมานานเพิ่งจะได้เจอคันนี้ครับเนียนทั้งคันเนียนทั้งจุดหม้อน้ำพัดลมเปลี่ยนมาใหม่ของเหลวพึ่งถ่ายยางดอกเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้สบายใจขับได้ทั่วไทยนะครับคันนี้สภาพหายากมากๆนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัวนี้ดูสีนะครับเงามากๆนะครับคันนี้ดูแลดีมากๆเจ้าของดูแลดีสุดๆใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับกับราคาที่เปิดนะครับถ้าใครชอบเข้าใจคุ้มมากๆนะครับหลังคาก็ทำมาใหม่นะครับทำจากเจแปนนะครับใช้ได้ยาวหมดปัญหาเรื่องผุพังแน่นอนรุ่นนี้หลังคาเป็นกันเกือบทุกคันนะครับคันนี้ใช้ได้ยาวดูภายในนะครับสวยมากๆนะครับเบาะ คู่หน้าปรับไฟฟ้ามีม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็ไฟเพดาน3จุดนะครับไฟส่องสว่างขึ้นลง4ประตูครบสำหรับเสียงวันนี้ของแอดมินก็ต้องขออภัยนะครับจะบูบี้หน่อยนะครับเป็นหวัดนะครับก็ลองชมนะครับคันนี้สวยมากๆบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยใครที่ชอบเซฟิโร่นะครับคันนี้คุ้มมากๆได้ไปใช้ยาวๆนะครับ 180,000 บาทบริการจัดส่งทั่วไทยโทรได้ไลน์ได้นะครับติดต่อได้ตลอดนะครับอยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเซฟิโร่นะครับบอกเลยครับว่าพี่คนนี้เรื่องเซฟิโร่อันดับต้นๆเลยครับคัดและเช็คอย่างดีคัดสวยเท่านั้นนะครับไม่สวยไม่นำเสนอใครที่สนใจนะครับคันนี้สภาพราคาสุดคุ้มเลยครับ 180,000 บาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเงาฉ่ำนี่เลยครับทรงนี้ดูหรูดูดีเครื่อง 2.0 เครื่องเกียร์เครื่องยนต์เปลี่ยนเจแปนมาให้ใหม่นะครับยกเชียงกงใส่ใช้กันได้ยาวๆนะครับหลังคาไม่มีผุแน่นอนทำมาให้เรียบร้อยนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับราคาสภาพสุดแจ่มนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับนิ่งเรียบมากๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าท่านชอบนะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อเข้าไปก่อนนะครับสำหรับผมวันนี้เสียงไม่ค่อยมีเน้นให้สมาชิกดูรูปหรือโทรเจรจาเข้าไปเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มคุ้มมากๆฟังเสียงเครื่องยนต์กัน